เติมแก้วยัง
เออแล้วต้องเปิดฝาล่างใช้ฝานี้
น้ำอะไรดูก่อนได้เลยนะคะจริง
เอาครีมชีสชาไทยราดซอสสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หนึ่งค่ะ
นะถามเขาสิ
ใส่มุกไหม เอ้ย มุกหมดแล้วใช่ปะมุกหมดแล้วนะ ใช่ค่ะ
ไม่ใส่
ได้ค่ะสตรอเบอรี่
อะไรอร่อยสุด
อร่อยทุกอย่างว่าเราต้องชาไทย
เลิศทุกเมนูหนูคัดมาหมดแล้ว
มีชาไทยชีสไหมคะ มีชาไทยชีสไหม
อันนี้ของแนทเดี๋ยวดูของ
นี่เขาสั่งเมื่อกี้ ชาไทยราดครีมชีสใช่ไหม แล้วก็ราดสตรอเบอรี่
ตีรถ GPS มันบอกให้เลี้ยวพี่ก็เลี้ยวเลย
เอาชาไทย
โอ้ยมีหลายอย่างอ่ะ รักพี่เสียดายน้อง
ชาไทยครีมชีส
อ๋อมีไม่หวาน
น้ำชงสำเร็จรูปแล้วค่ะ
ชาไทยครีมชีสสองค่ะ
ชาไทย
เอาชาเขียว
เราต้องกินชาไทยไงอันนี้ชาไทยชีสใช่ไหมคะ
อีกแก้วหนึ่ง
พี่กินตั้งแต่เช้า เอ้ยไม่ใช่
เอ๊ะเราต้องจดไหมเนี่ยหรือว่าเราอะไร
ไปใส่มา
ฮะเราสั่งปากเปล่าได้เลย
เบาเสียงเพลงหน่อย
เขามีส่งหรือว่าอะไรนะคะ ถ้ารับอะถ้ารับไปขาย
คะส่งทั่วประเทศไทยค่ะ
อ๋อส่งทั่วประเทศไทย
ใช่ แต่ก็มีขายส่งด้วยเป็นตามถุงซีลแบบเนี้ยแบบข้างหน้าค่ะพี่
เนี่ยเนี่ยซื้อ
ใช่ แบบนั้นเลย แต่ถ้าพี่แบบไม่สะดวกมารับที่โรงงานหนูก็ส่งได้
เขาส่งถึงไหน
ส่งถึง
ทั่วประเทศไทย
ใช่ค่ะ แต่ก็ถ้าเป็นบางจุดถ้าบ้านพี่อยู่ติดถนนใหญ่หนูก็ส่งถึงหน้าบ้าน แต่ถ้าเข้าไปในซอยแบบแบบลึกเข้าไปในซอยเงี้ยเราก็จะนัดรับเอา แต่ว่าส่งแค่วันเดียวถึงค่ะ
วันไหนคะ
ส่งเอส่งเช้าถึงกลางคืนค่ะ วันเดียวถึง เอ้ากิมชีสไปเอากิมชีสมาดิกิมชีส
ยอดเท่าไหร่?